สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ AirReport รายการที่จะมารายงานสถานการณ์และคาดการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ของประเทศไทยค่ะสำหรับสถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทยในวันนี้นะคะ ถือว่าปรับตัวลดลงเลยนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้ค่ะ แต่ยังมีหลายพื้นที่อยู่นะคะ ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินเกณฑ์มาตรฐานในระดับสีส้มนะคะ และมีบางพื้นที่นะคะ ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินเกณฑ์มาตรฐานถึงขั้นระดับสีแดงแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ได้แก่เขตบางรัก เขตประเวศ เขตลาดกระบัง จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ได้แก่จังหวัดหนองคาย และพื้นที่ภาคกลางนะคะ ได้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สำหรับประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เขตสีแดงนะคะ ควรงดกิจกรรมกลางแจ้ง ถ้าเกิดจำเป็นที่ต้องมีกิจกรรมกลางแจ้งจริงๆนะคะ ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละออง และตรวจเช็คค่าฝุ่นนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ สำหรับการคาดการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะ ช่วงนี้เรายังคงต้องเฝ้าระวังกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถเช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านได้ผ่านทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ Air4Thai ค่ะ และถ้าหากใครนะคะไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับฝุ่นละออง PM 2.5 สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ และเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ